คุณภาพการมองเห็นของเลสิกกับ ICL เหมือนหรือต่างกันไหมคะ เคยได้ยินคนพูดมาว่า ICL เวลาที่เรามองจะเห็นเป็นวงๆ ไม่แน่ใจว่าวงแบบไหนเห็นทั้งวันแล้วตลอดไปเลยหรือเปล่านะคะ ก็ในอดีตเนี่ยที่เรายังไม่มี ReLEx SMILE ก็ในการแก้ไขค่าสายตาเนี่ยมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเทียบนะคะ บอกว่าคนที่สั้นเกิน 800 ขึ้นไปเนี่ยเทียบระหว่างการยิง Excimer ของเลสิกกับตัว ICL เนี่ยพบว่าคุณภาพการมองเห็นของตัว ICL เนี่ยเหนือกว่าเลสิกสมัยเก่านะคะ เพราะอะไร เพราะว่าการยิงเยอะเนี่ยก็ย่อมเกิด aberration หรือแสงแตกกระจายแสงฟุ้งกลางคืนได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นสั้นเกิน 800 ICL ชนะเลสิกนะคะในอดีต แต่ปัจจุบันมี ReLEx SMILE ซึ่งยิงด้วย femtosecond laser ทั้งหมด แสงฟุ้งกระจายน้อยลง เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะเชื่อถืองานวิจัยนั้นน้อยลงนะคะ แต่ในคนที่ทำ ICL เนี่ยก็แปลว่าสภาพพื้นที่ในลูกตาเพียงพอที่จะใส่ ICL ก็เลยเลือกที่จะทำ ICL ได้นะคะ แล้ววงที่เห็นคืออะไรนะคะ ก็เลนส์รุ่นใหม่เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาออกแบบให้มีรูระบายน้ำตรงกลาง เพื่อที่จะทำให้น้ำในลูกตาเนี่ย flow ได้ไม่เลนส์ไม่ไปสัมผัสต้อกระจก เลนส์ไม่ไปสัมผัสกระจกตานะคะ แต่ว่ารูตรงเนี้ยประโยชน์ของเขาเยอะมากๆอย่างที่บอก แต่รูตรงเนี้ยพอเรามองเนี่ยเราก็เลยจะเห็นเป็นวงๆรอบไฟได้ในตอนกลางคืน ซึ่งมักจะเห็นตลอดหรือตลอดไปเลยนะคะ แต่ด้วยการปรับตัวของสมอง สมองเราก็เริ่มชินหรือเริ่มปรับตัวก็เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ก็หลัง 6 เดือนก็มักเริ่มชินค่ะ